ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์หรือยอดถูกใจบนหน้าโพสต์ TikTok ของเราเนาะใครที่โพสต์คลิปวิดีโอไปแล้วนะครับยอดถูกใจยอดไลค์น้อยๆนะครับก็สามารถมาดูคลิปนี้กันได้เลยก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกให้เราไปที่หน้าเว็บไซต์ KM Social กันได้เลยนะครับเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์เขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยลิงก์นะครับผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วหรือไม่ก็กดสแกน QR Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะใครนะครับที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วก็สามารถมาลงชื่อก็ใช้ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกนะครับก็สามารถกดสมัครใช้งานตามผมกันได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้เรามาดูตรงนี้กันได้เลยนะครับเขาก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้ใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของเพื่อนกันได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับติ๊กฉันเป็นโปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้กันด้วยแล้วกดสมัครใช้งานตรงนี้กันได้เลยเนาะส่วนพวกคนไหนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับก็สามารถกดล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยส่วนผมว่าเคยสมัครการใช้งานไปแล้วเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกันเนาะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกมากมายเลยนะครับก็หลักๆนะครับก็จะมีทาง Facebook Instagram YouTube แล้วก็ TikTok เนาะเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาใช้ในด้านของ TikTok ก็แล้วกันหมวดหมู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปกันได้เลยแล้วก็ลองหาหมวดหมู่ที่ต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะใช้ในด้านของเพิ่มหัวใจราคาถูกตรงนี้ก็แล้วกันเนาะบริการตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปกันได้เลยแล้วก็ลองหาบริการที่ต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะใช้ในด้านของบริการตัวแรกก็แล้วกันแล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถกลับไปที่หน้าโพสต์ของเราได้เลยนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์โพสต์ที่เราจะเพิ่มยอดไลค์หรือยอดถูกใจนะครับไปวางใส่หน้าเว็บไซต์กันได้เลยเนาะจำนวนด้านล่างตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงกันได้เลยเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสัก200ก็แล้วกันเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จำนวน200ไลค์ของเรานะครับก็ตกอยู่แค่บาทเดียวเองเนาะเป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดๆไปเลยนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันเนาะ ได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่ได้เลยนะครับเพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้กันได้เลยเนาะแล้วก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมก็สามารถมาดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้กันได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่เราเพิ่งแนบไปด้วยเนาะก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยนะครับก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ด้านล่างตรงนี้เดี๋ยวผมไปสอนวิธีการเติมเงินให้เพื่อนนะครับไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์เขาก็จะมีอยู่4ช่องทางในการชำระเลยนะครับก็จะมีทางพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet อั่งเปา Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานสะสมเกิน500 บาทขึ้นไปแล้วนะครับเขาก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยเนาะ ก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์เขาจะมีมากกว่า 1,000 กว่าเรื่องเลยนะครับมีทางภาคไทยซับไทยเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนว่างก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยต่อมานะครับให้เราไปที่บริการทั้งหมดด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยนะครับบริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรนะครับก็ตามชื่อเลยเนาะเว็บไซต์นะครับเขาก็จะรวบรวมบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับผมก็ใครที่ว่างๆก็สามารถมาหาดูกันได้เลยนะครับส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีนี่นะครับคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันด้วยเพื่อนๆก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านกันจะกดสั่งซื้อกันได้เลยเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนที่ติดปัญหาต่างๆอยากจะติดต่อแอดมินหรือว่าสอบถามปัญหาแอดมินนะครับก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเนาะเข้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์เขาก็จะมีช่องทางไลน์เราติดต่อแล้วนะครับก็อย่าลืม add ไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยเนาะแอดมินเขาก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับหรือไม่ก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้ก็จะมีทั้งหมวดหมู่นะครับแจ้งปัญหาแล้วก็เลขออเดอร์ใครนะครับที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความตรงนี้กันได้เลยนะครับส่วนคนที่มีรูปภาพนะครับหรือว่าหลักฐานต่างๆก็สามารถกดแท็กไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาได้เลยเนาะหลังจากนั้นให้เรากดส่งตัวด้านล่างตรงนี้กันได้เลยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวลองไปดูยอดแรกเราดีกว่าว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยัง ตอนนี้นะครับยอดถูกใจของเราก็มีแค่ 96 คนเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกด reset ไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะ หลังจากที่เรากด reset ไปแล้วนะครับตอนนี้เว็บไซต์เขาก็จะทำรายการเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขึ้นมาเป็น 474 คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขึ้นมาเยอะมากเลยเนาะเราใส่ไปในเว็บไซต์แค่200เองนะครับก็ทางเว็บไซต์เขาทำการแถมยอดให้มาเยอะมากจริงๆนะครับส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้ก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับหลังจากนั้นให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้เราคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันได้เลยเนาะแชร์ลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆคุณหรือว่าคนที่เขารู้จักกันได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเมื่อคุณเติมต่ำระบาขึ้นไปคุณนะครับก็จะได้อัตราคอมมิชชั่น 15% ลิงก์นะครับผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วหรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ